แล้วจุ๊บวันจุ๊บวันจุ๊บจะได้จุ๊บจุ๊บวัน จุ๊บวันเออ จุ๊บดีจุ๊บดีเออจุ๊บดีจุ๊บดีจุ๊บวัน จุ๊บวันไหนแน่ดี
อย่างรถ 10 ล้อเนี่ยมาหมด
แน่ดี
จ้างก็
จ้างมา
ฮะ
จ้างมา
เอางานเข้ามาหวาน
จ้างของ
อันไหนวะ
หมูปัดนอก ทำกายน่ะ
ได้มาหมอ
เจ็บตา
ไปสองมาหนึ่ง
ไปสองที่มันเหรอ
เสียง
จุ๊บอย่างเครื่อง
เจ็บตายแค่น้อยผมได้อย่างนั้นเขาว่าตัวยังไม่มาได้เติม
เสียยิบฟองเลย
วันแต่เขาจ้างออกไปพวกนี้จ้างสวนเข้ามาเนาะ
จะตายจะแทน
นี่แต่น่ะ
บาลัน ลัน ลันเลย
ลูกผู้พูดอะไรกันเนี่ย กูก็ถามเป็นลูกแล้วหรอ พูดว่า ถ้ามาหาผู้พูดต้องมาหาบ้านรักเด็ก
อืม